ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ แปด เจาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เน้น สี่สอง สี่เจ็ด เจาะ แปดศูนย์ แปดสอง เน้น แปดหนึ่ง แปดเจ็ด ชุด สาม ตัว ห้าสี่แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมจัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ